สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้กล้าท้าเดือด นะครับ มีหลายคนบอกว่า ไอ้พวกฝ่ายตรงข้ามอะนะ เขาไม่เอาลุงพลหรอก เขาไม่ชอบลุงพลหรอก เขาไปอยู่จำปาดงอ่ะ นะ ผมอยากจะท้านะ ท้า ให้ใครก็ตามเนี่ย คนหัวไม่มีผมก็ตาม พี่ด่างก็ตาม คนใส่หน้ากากก็ตาม ทั้งหลายแหล่ก็ตามเนี่ย ลองลงมาทำประชาพิจารณ์ดูไหม นะ ทั้งอีดำแจ๊ะไอ้แป้งก็ได้เนี่ยอะ ลงมาทำประชาพิจารณ์ดูไหมว่า คนที่อยู่จำปาดงเนี่ย เขาไม่เอาลุงพลจริงหรือเปล่า จะได้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย นะ จะได้รู้ว่าพื้นที่จำปาดงเขาไม่เอาลุงพลแล้ว ลุงพลป้าแตนเขาไม่เอาแล้ว กล้าเปล่ามานะมาดูเสียงดูดิว่าเสียง คนที่เอากับไม่เอาลุงพลเนี่ย ใครจะเยอะกว่ากัน ผมเชื่อว่าเกือบทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะเขาเอาลุงพล นะครับเพราะว่าอะไร นะ เขาเห็นถึงความเจริญงอกงาม ความเป็นไปได้ที่มันจะเจริญเติบโตขึ้นมา มาด้วยกับ เอฟ ซี นะ มาด้วยกับสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบๆ เอฟ ซี พามาด้วย หรือแม้แต่กระทั่งห้างร้าน ห้างรวงที่มันจะเกิดขึ้น ต่างๆนานา เนี่ย มันก็เกิดขึ้นมาจากสิ่งนี้ ผมถามหน่อย ไม่เหมือนคนที่กกอกบางคน ผมย้ำนะครับว่าบางคนนะ ผมรู้แหละว่า ชาวบ้านส่วนใหญ่น่ะ เขาเสียดายองค์ปู่ปาริจิต เสียดายลุงพล แต่ คนเหล่านั้นทำอะไรไม่ได้ครับ คนเหล่านั้นที่อยู่กกอกทำอะไรไม่ได้ เพราะเพราะอะไร เพราะพวกนี้มีอิทธิพล นะ พวกนี้ไม่รู้ว่าไปข่มขู่เขาไว้หรือเปล่า ไปมีอิทธิพลอะไรกับชาวบ้านไว้หรือเปล่า ทำไมชาวบ้านถึงไม่กล้าพูด ไม่กล้าปิดปากใดๆทั้งสิ้น คือพวกมันจะทำอะไร จะเอาอะไร ก็ได้อย่างนี้เหรอ นะ ผมเชื่อว่าแม้กระทั่งกกอกเขาก็เสียดายพญานาค ก็เสียดายลุงพล ยิ่งไปอยู่จำปาดงเนี่ยแล้วใหญ่ เห็นไหม ชาวบ้านลำต้อนรับ นะ ผู้ใหญ่บ้านผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชน อบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านนายก มาต้อนรับ เอาแค่นี้ก็พอแล้ว นะ ผมกล้าเลยนะครับลองลงมาพื้นที่เองกล้าไหมล่ะ รับรองไม่มีใครทำอันตรายอะไรพวกคุณหรอกคุณกล้ามาสำรวจไหมว่า บริเวณแถบนี้เนี่ยเข้าลุงพลหรือเปล่า ถ้าผลสำรวจนะ เข้าลุงพล หรือไม่เอาลุงพลเนี่ยถ้าไม่เอาลุงพลมีมากกว่านะโพลที่พูดสำรวจผมจะเลิกทำ YouTube ตลอดชีวิตเลยอะ กล้าไหมล่ะ นะผมท้าเลยท้าเดือดเลยเนี่ย นะ ผมจะเลิกทำ YouTube ตลอดชีวิตเลยผมจะไปทำอย่างอื่นเลย นะ ผมจะไม่ทำแล้ว ผมจะเลิกทำข่าวลุงพลด้วย เอาไว้ล่ะ แต่ถ้าไปสำรวจแล้ว คนรักลุงพลเยอะ เอาผมไม่ขอเยอะหรอก ขอสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันเอา คุณกล้าเลิกทำช่อง YouTube ไหม คุณกล้าขายทิ้งไหม คุณกล้ายกให้คนอื่นไหมไม่ต้องทำ YouTube ละ นะ ฉันจะไปทำอย่างอื่นผมจะไปทำอย่างอื่นผมจะเลิก นะที่จำปาดงกันครับลองไปถามดู ว่าเขาเอาบุคคลนี้ไหมเขาเอาลุงกับป้าไหม จำปาดงเหนือห้วยน้ำเที่ยงเนี่ย แถวเนี้ยกุดเรือคำเนี่ย เขาต้องการลุงพลไหม เพราะที่กกอกเนี่ยพวกคุณเป็นใหญ่ไง พอพวกคุณพูดอะไรลงไปพวกคุณร้องอะไรลงไป ชาวบ้านเขาเงียบ ถูกไหม ผมพูดถูกไหมครับชาวบ้านเขาเงียบเพราะอะไร ไปขู่เขาหรือเปล่า นะคุณรู้ได้ยังไงว่าชาวบ้านทั้งหมด เขาไม่ต้องการ ลุงพลนำความเจริญมาให้เขา พญานาคปู่ปริจิตรนำความเจริญมาให้เขาทำไมเขาจะไม่ต้องการ แล้วสิ่งต่างๆที่ตอนลุงพลมาอยู่อ่ะมันเกิดขึ้นอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายไหม วัดภูหลวงอ่ะ ได้คอนกรีตก็เพราะใครได้เทพื้นศาลาเสร็จก็เพราะใครเงินเป็นแสน ชาวบ้าน ได้รถจักรยานได้เครื่องนุ่งห่มได้อะไรต่างๆอีกสารพัด เพราะใครไม่ใช่เพราะลุงเหรอ นะ ถ้า ถ้าลุงอยู่นะผมบอกเลยกกอกเจริญกกอกเจริญกว่านี้เยอะ นะเผลอๆอาจจะมีทางด่วน <laughs> เจริญมากไงมีทางด่วน แล้วเป็นไงอ่ะตอนนี้เห็นจำปาดงหรือยัง ตอนนี้คนเริ่มพูดกันหนาหูแล้วนะจำปาดงคือที่ไหน จำปาดงทำไมถึงเรียกจำปาดง แต่ก่อนมีใครรู้ว่าจำปาดงคือไหน อยู่ที่ไหนของแผนที่ประเทศไทย กุดเรือคำอยู่ที่ไหนของแผนที่ประเทศไทยมีคนรู้จักเหรอ นะ เขาต้องยินดีดิเพราะว่า ชาวบ้านบ้านเขามีชื่อเสียงตำบลเขามีชื่อเสียง ของได้ขายอ่ะแถวระแวกนั้นอ่ะ ร้านกับคงกับข้าว ร้านอะไรต่างๆร้านรวงต่างๆได้ขาย ขายดี มีคนมาเปิดรีสอร์ทเห็นไหมตรงข้ามอ่ะเป็นอะไรโฮมสเตย์หรอ อีกเยอะแยะต่างๆมากมาย นี่ไงพี่ นี่คือผลพวง นะผมกล้าท้าเลยนะ ท้าไปเลย กล้าหรือเปล่า ท้าปิดช่องด้วยซ้ำ ถ้ากล้าก็มาเริ่มกันเลย เอาแต่พรุ่งนี้เลย อ่าอย่าไปเอาโพลมั่วนะ เอาโพลนี่ต้องถามไลฟ์สดถามเลยหรือไม่ก็ทำคลิปออกมาเลย คนร้อยคนเนี่ย นะ ที่จำปาดงเนี่ยเขาเอาลุงพลกี่เอาลุงพลกี่คน ไม่เอากี่คนทำมาดิ โด แค่นี้แหละพี่เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย เบื่อแล้ว